มารยาทในการทักทาย ควรพนมมือไหว้และก้มหัวพร้อมพูดสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มารยาทต่อคนในครอบครัว ควรมีมารยาทและให้เกียรติซึ่งกันและกัน ควรจดจำวันเกิดและวันสำคัญของคนในครอบครัวให้ได้ วันนี้วันเกิดของคุณแม่ วันนี้ผมมีของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณแม่ด้วยนะครับ นี่ดูดู หยอกเล่น นี่ ของขวัญวันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิดครับ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะลูกโอ้ดีใจมากๆเลย
มารยาทต่อครู ควรเชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอนในสิ่งที่ถูกต้องและดีงาม อย่างเช่น การออกจากห้องควรขออนุญาตครูก่อน มารยาทต่อเพื่อน เราควรถนอมน้ำใจซึ่งกันและกัน ปฏิบัติต่อเพื่อนทุกคนอย่างเท่าเทียม ไม่แสดงอาการรังเกียจ และเข้าใจนิสัยของเพื่อนของแต่ละคน มารยาทของเพื่อนต่างเพศ การคบเพื่อนต่างเพศควรมีการเว้นระยะของความใกล้ชิด เพราะการที่ใกล้ชิดมากเกินไปอาจทำให้อีกฝ่ายอึดอัด ให้คิดเสมอว่าถึงเป็นเพื่อนต่างเพศก็สามารถคบกันเป็นเพื่อนได้ การคบเพื่อนต่างเพศควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน
มารยาทในห้องเรียนนะครับผมก็จะมีด้วยกันอยู่ประมาณห้าอย่างครับในการตั้งใจเรียน ไม่รบกวนสมาธิของผู้อื่น เชื่อฟังคำตักเตือนของครูบาอาจารย์ และแสดงน้ำใจต่อเพื่อนๆโดยการที่สอนการบ้านกับเพื่อนๆหรือสิ่งที่เพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับและอย่างสุดท้ายครับผมนี่คือมีความรับผิดชอบต่องานที่อาจารย์นั้นได้มอบหมายมานะครับ